ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีสเสด็จมายังสถานีพิทยุตรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงโดยมีนางทัศนีผลชานิโกรรองทธิปดีกรมประชาสัมพันธ์นางสุดฤทยัยเลิดกกเกษมรองทิิปดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยผู้อํานวยการสถานีพิทยุตรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับสเสด็จ ในการนี้ส่งร่วมบันทึกเทปร,รายการทูปีนัมเบอร์วันบรายตี้ช่วงทอล์กทูเดอะพรินเซสส่งตอบจดหมายสมาชิกทูปีนัมเบอร์วันที่เขียนไปขอพระราชทานคําแนะนําในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมมีนายธนโนไทยเอื้ออมอรัตน์นายนภัทรเองชัยศรีวาวเวศและนางสาวอ่อนนลินลีลาปุรณธนกุลเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการทูปีนัมเบอร์วันบรายตี้เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณาสุขร่วมกับสถานีวิทยุโท,ทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นเสี่ยกลางระหว่างโครงการทูปีนัมเบอรวันกับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโท,ทรทัศน์แห่งประเทศไทย n b t 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา20นาฬิกานาทีถึง21นาฬิกานาที